ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดต 18 นะครับผมนะฮะเอาจริงๆแล้วคือมีน้องคนหนึ่งนะครับผมนะส่งคลิปวิดีโอมาให้พี่ดูเป็นคลิปตัวอย่างนะครับผมนะฮะถามว่าได้มาจากไหนนะครับผมนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ TikTok นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมฮะซึ่งใน TikTok เนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นสิ่งที่แบบ พูดตรงนะคือแบบว่าใครก็ได้นะครับผมนะฮะที่แบบอยากจะดังนะครับผมนะก็สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมนะครับผมนะข่าวเฟกนู่นนี่นั่นนะครับผมนะรวมถึงข่าวจริงก็มีนะครับผมนะฮะต้องใช้วิจารณญาณนะครับหรือก็ต้องขี่จักรยานรับชมกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะและในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็นั่นแหละครับผมนะก็จะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูคลิปวิดีโอหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะจากน้องคนหนึ่งนะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมนะฮะใครที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ก็คงจะยืนยิ้มไม่น้อยเลยนะครับผมนะและก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมนะขออนุญาตไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะคิดถึงละซีนะครับผมนะฮะพี่ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับน้องๆเดี๋ยวดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะพร้อมไปนะครับผมนะน้องๆเอ้ยคุณผู้ชมเป็นทางด้านของผงบาเลียบาลินะครับผมนะโอ้ยทำไมไม่ค่อยได้แบบผลราคาหลักล้านเลยไม่เข้าใจนะครับผมนะช่วงนี้คือแบบนั่นแหละโอเคไม่พูดกันเยอะนะครับผมนะฮะสุ่มผลก็ยังเกลือเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดไปรับชมกันเลยนะครับผมนะกับอัปเดต 18 มีจริงหรือเปล่านะครับผมนะไปเลยครับโอเคตัดมาที่ Discord นะครับผมนะฮะถูกส่งมาโดยคุณน้อง OAT นะครับผมนะตอนแรกตั้งใจว่าจะเบลอชื่อนะครับผมนะแต่พอดีแบบน้องเขาอนุญาตก็เลยแบบเผยแพร่ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะที่มีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นจริงเป็นเท็จหรือว่าแบบว่าไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้นะครับผมนะสามารถติดต่อแล้วก็ขอส่งได้นะครับผมนะที่ Discord เลยนะครับผมนะใครที่ไม่มีลิงก์ Discord นะครับผมนะฮะอยู่ใต้ description เลยหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะส่งข้อมูลนะครับสามารถส่งได้หมดเลยนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะครับผมนะที่น้องเขาส่งให้พี่เนี่ยประมาณ8โมงเช้านะครับผมนะช่วงก่อนไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่านะครับผมนะว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะครับผมนะสำหรับอัปเดต 18 ของเรานะครับผมนะไปกันเลยครับคลิปนี้นะครับผมนะความยาวอยู่ที่ประมาณ 18 วินะครับผมนะเดี๋ยวมาดูว่า 18 วินี้เนี่ยนะครับผมนะมันจะให้อะไรกับเราบ้างนะครับส่วนชื่อคลิปเองเนี่ยเขาก็บอกว่านะครับผมนะอัปเดต 18 นะครับผมนะแล้วจริงหรออะไรประมาณนี้นะครับผมนะขนาดชื่อคลิปยังไม่มั่นใจเลยคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราขอดูก่อนละกันว่ามันมีแนวทางหรือว่าแนวโน้มที่จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะไปกันเลยครับขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับผมนะเผื่อติดลิขสิทธิ์นะครับผมนะประมาณนี้ครับผมนะไปเลยฮะก็เป็นคลิปที่ เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นปกช่อง YouTube ของใครหรือเปล่านะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนะฮะเหมือนจะเป็นรูปภาพอย่างเดียวนะครับผมนะข้อมูลตรงนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับผมนะในทางด้านของผลแก๊สนะครับผมนะแล้วก็ผลหิมะของเรานะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะข่าวพวกนี้คือบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้อันนี้คือเฟกขึ้นมาแน่นอนนะครับผมนะฮะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผมข้อมูลตรงนี้ยังไม่ออกมาเลยนะครับการ spoil นะครับผมนะก็ยังไม่มีด้วยนะครับผมนะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมนะคิดตามได้จินตนาการตามได้นะครับผมนะแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับผมนะหรือว่าก็ขี่จักรยานรับชมเลยก็ได้นะครับผมนะฮะก็นั่นแหละครับผมนะคลิปวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างที่จะ fake ขึ้นมานะครับผมนะแต่ว่าเข้าใจแหละว่ามันเป็นสื่อ TikTok นะครับผมนะก็ทำเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์กันนะอันนี้คือเข้าใจอยู่นะครับผมนะแต่บางข้อมูลนะครับผมนะอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าบางทีเราก็ต้องแบบแยกแยะนิดนึงนะครับผมนะว่ามันคือรูปภาพสามารถตัดต่อได้นะครับผมนะฮะถ้ามันเป็นคลิปวิดีโอที่อะไรว่ากันไปนะครับผมนะอันนี้อาจจะแบบจับผิดได้ยากหน่อยนะครับแต่ถ้ามันเป็นรูปภาพเนี่ยนะครับผมนะฮะคือทำอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่งรูปภาพเนี่ยเราก็ไปก๊อปมาแป๊บๆแล้วก็มาตรงมาตัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็สรุปเลยนะครับผมนะฮะอัปเดต18เนี่ยนะครับผมนะฮะยังไม่มีอยู่จริงนะครับผมนะฮะซึ่งยังไม่รู้เลยว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะแต่ว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นของ Blox Fruits เนี่ยนะครับผมนะน่าจะเป็นอัปเดตอีเวนต์นะครับผมนะของวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะอันนี้มีแน่นอนนะครับไม่ใช่เดือนธันวานี้นะครับผมนะแต่ว่าเป็นต้นเดือนมกราหน้าเลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือฝากให้คิดนะครับผมนะใครที่มีข่าวสารข้อมูลบอกว่าเฮ้ยพี่มันจะมาช่วงเดือนธันวานี้อันนี้ไม่จริงนะครับผมนะฮะอันนี้พี่กล้าฟันธงเลยนะครับมาแน่นอนนะครับผมนะฮะมาช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับผมนะของเดือนมกรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณน้องเขาก่อนนะครับผมนะจากน้อง OAT หรือว่าน้องโอ๊ตนั่นเองนะครับผมนะที่ส่งข่าวสารข้อมูลดีๆนะครับผมนะฮะมาให้พี่ได้รับชมนะครับผมนะมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันจริงหรือว่ามันแท้แค่ไหนนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่มีข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่าจะเป็นทางด้านของรูปภาพหรือเป็นวิดีโอนะครับผมนะฮะสามารถส่งผ่าน Discord พี่ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะอยากให้เบลอชื่อหรือว่าอยากให้อ่านชื่อยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับสาระดีๆของเรานะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.